ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพร ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้นได้เข้าเฝ้า นอบน้อมต่อองค์พระบิดาท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ชี้ทางสว่างแก่เราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย แม้การที่ลูกนั้น ถือศีล กฎข้อห้ามต่างๆที่เราได้บัญญัติเอาไว้ แม้การนั้นมันจะเหนื่อย อาจดูหนัก ดูลำบาก รู้สึกว่ามันตีกรอบให้ลูก นั้นต้องกระทำในบางสิ่ง ในบางอย่าง ที่ทำให้ลูกนั้น ฝืนตนเอง จนเกินความพอดี ลูกทั้งหลาย แต่ลูกจงพิจารณาตามนี้ดูเถิด สิ่งใดที่เราได้บัญญัติเอาไว้ ได้ตั้งเป็นกฎข้อห้ามเอาไว้นั้น ล้วนแล้วแต่มีเหตุของมัน มีพิษมีภัยอยู่ในตัวของมัน ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เราได้ตั้งข้อห้ามข้อบัญญัติเอาไว้ ไม่ได้เพื่อเรา และเราก็ไม่ได้ช่วยท่าน ไม่ได้ช่วยลูก ไม่ได้ช่วยใครสักคนหนึ่ง เพื่อให้พ้นทุกข์ขึ้นมา แต่เราตั้งเอาไว้เพื่อให้ตัวของท่านนั้น ตัวของลูกเอง ปฏิบัติ และไต่เต้า ขึ้นมา ลูกทั้งหลาย ศีลข้อห้ามต่างๆที่ขึ้นชื่อว่า เรา ได้บัญญัติเอาไว้นั้น เราล้วนแล้วแต่ ได้เรียนรู้ศึกษา ลองผิด ลองถูกมา มากมายก่อนจะตรัสรู้แล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงกระทำ ดังศีลข้อห้าม ที่เราได้ บัญญัติเอาไว้เถิดจงอย่าละเมิด ต่อศีล ข้อห้ามต่างๆนั้นเลย เพราะหากลูก ได้ล่วงละเมิดศีลต่างๆนั้นแล้ว ถึงแม้ลูกนั้นจะเก่งขนาดไหน ถึงแม้ลูกนั้นจะเป็นใคร ก็ย่อม ที่จะตกไปสู่ ในภูมิ หรือในสิ่งที่ต่ำลงได้ ลูกทั้งหลาย ศีลข้อห้ามต่างๆที่ได้ห้ามเอาไว้นี้ ได้แก่ การขบฉันอาหารที่จะทำให้ตนนั้น มีกำลังกำลังกายที่จะฟุ้งซ่านคิดไปในเรื่องที่ไม่ดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกามราคะในเรื่องของการฟุ้งซ่านจะไปที่นี่ จะไปที่นั่นจะไปในที่ต่างๆทั้งหลายฟุ้งซ่านถึงเรื่องเข้าของทรัพย์สินต่างๆทั้งหลายนั้นเพราะเมื่อเรามีกำลังกายที่เพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ ด้วยธาตุประกอบด้วยร่างกายที่สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นฮอร์โมนในร่างกายก็จะทำงานร่างกายนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงตามฮอร์โมนอารมณ์ความคิดก็จะเปลี่ยนตามด้วย และในที่สุดก็จะชักและดึงลูกไปสู่จุดที่ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้ลูกทั้งหลายศีลข้อห้ามที่ได้ห้ามไว้แล้วนั้นในแต่ละข้อไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลง หากเราดูหนังฟังเพลงไปแล้ว หนังในแต่ละเรื่อง ละครในแต่ละเรื่องนั้น ย่อมมีฉากต่างๆทั้งคู่รักความรักความใคร่ความโหยหาซึ่งกันและกันมีทั้งอารมณ์ของความซึ้ง ความโกรธความหลง มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้น รวมถึงตัวละคร บุคคลที่แสดงละครต่างๆเขาก็ยังมีเชื้อ ของกรรม ราคะ แล้วก็ความโกรธความหลง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ยังแฝงอยู่ในจิตนั้นๆหากลูกดูไปดูไป เรื่อยๆจิตของลูกใจของลูกประสาทการทำงานในร่างกายของลูกทั้งหลายก็จะกล่อมตัวของลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนลูกนั้น ก็จะรับเชื้อมาเต็มๆและก็จะผิด ต่อศีล ละเมิดต่อศีล บางคน หากใจอ่อนแอ ก็ถึงขนาดว่า ต้องลาสิกขา เพื่อไปแสวงหาสิ่งนั้นๆนี่จึงเป็นกฎ ที่เราได้บัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามดูหนังดูละคร ห้ามฟังเพลง เพราะเสียงเพลงนั้น มี เสียงที่กล่อม ให้เราเป็นสุขเป็นทุกข์ นึกถึงคนรักบ้าง สิ่งที่จะโหยหาบ้างขาดไปบ้าง นึกถึงสรรพสิ่ง ที่เป็นสิ่งที่ยั่วยุ และดึงจิตของเรา ให้ไปตกอยู่ หลงอยู่ในนั้น จึงเป็นสิ่งศีลข้อห้าม ที่เราได้บัญญัติเอาไว้ ห้ามฟังเพลง แม้ ศีลต่างๆนี้ จะเป็นสิ่งที่นักบวชทุกคน มักจะดูว่า มันเป็นศีล เล็กน้อย หากบกพร่องไป ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะมัน คือศีลเล็กน้อย แล้วค่อยต่อศีลเอา ค่อยปลงอาบัติเอาแต่ลูกทั้งหลาย มัน จะทำให้จิตของลูกนั้น ไม่พ้นทุกข์สักทีเลย เมื่อจะเป็นสุขหน่อย ก็ต้องกลับไปรับเชื้อเหล่านี้ และทำให้ลูกนั้นกระวนกระวาย เร่าร้อนในตนเอง นึกอยากจะหาคู่ครองบ้าง นึกโหยหาความรักบ้าง นึกอยากจะมี สิ่งนั้นสิ่งนี้ ขึ้นมาเป็นองค์ประกอบของตนบ้าง และก็จะทำให้ลูกตกไปสู่จุดที่ต่ำตั้งแต่เป็นนักบวชหากเป็นนักบวชก็จะเป็นนักบวชที่ติดหลง อยู่ในอารมณ์ต่างๆ ทั้งความโกรธความหลง ความโลภ ทั้งราคะมันก็จะติดอยู่ในใจ ในจิตของลูก และหากลูกนั้นควบคุมเอาไว้ไม่ได้ มันก็จะล้ำ และก็บานปลาย มาสู่กาย จนต้องนำกายนี้ไปกระทำในสิ่งที่ละเมิดศีล ข้อห้ามต่างๆฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย จงกระทำ ตนนั้นให้อยู่ในกรอบของศีลเถิดเพื่อจะได้ไม่ละเมิดกระทำในสิ่งที่ตนนั้นตั้งใจจะกระทำหากเป็นนักบวชก็จะได้ไม่ต้องเลิกเป็นนักบวชหากเป็นนักบวชจะได้ไม่ต้องติดเชื้อมาไว้ในจิตของลูกและจะได้ไม่จมอยู่กับความทุกข์นั้นจะได้เป็นผู้ที่พ้นจากความทุกข์แล้วอย่างแท้จริงลูกๆทั้งหลายแม้จะเป็นองค์พระบิดาเราก็ไม่สามารถที่จะเสกให้ลูกนั้นดีได้ชั่วได้ก็ไม่สามารถที่จะให้ใครคนใดคนหนึ่งสำเร็จจิตได้ในพริบตาหรือตกลงไปได้ในพริบตาเราเป็นเพียงผู้ที่คอยยื่นคำสอนยื่นความช่วยเหลือไปให้ด้วยกฎด้วยระเบียบด้วยศีลข้อห้ามต่างๆทั้งหลายเท่านั้นเองเปรียบเสมือน หากว่าลูกนั้นตกไปอยู่ในบ่อที่เป็นไฟร้อนๆอยู่เราก็ไม่สามารถที่จะไปดึงให้ลูกนั้นขึ้นมาได้ในทันทีหากเรานั้นจะช่วยได้ก็เพียงแต่ ยื่นเชือกลงไป แล้วก็บอกว่าจับสิปีนขึ้นมาสิเมื่อลูกจับแล้วและปีนขึ้นมาแล้วเราก็จะบอกอีกว่าให้เหยียบตรงไหนบ้างให้จับให้เกาะตรงไหนบ้าง จะได้ไม่ล่วงลงไปอีกลูกทั้งหลายบุคคลที่เชื่อฟังเรา กระทำตามที่เราสั่งสอนนั้น ย่อมสามารถปีนขึ้นมาอยู่เหนือ บ่อแห่งกองไฟนั้นได้ เมื่อเราบอกจับแบบนี้ ให้กำเชือกแน่นๆให้เอาเท้าเหยียบ ในฝั่ง ที่มีความ หยาบของมันที่เท้าของเราพอจะดันให้ตัวขึ้นมาได้และให้เหยียบไปฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง และให้เรานี้ ค่อยๆขยับมือ ขึ้นมาไต่เต้าขึ้นมาเมื่อ เราเจอกับสิ่งที่น่ากลัว ให้หลับตาลง จะได้ไม่เห็น หากเราเจอกับสิ่งที่ มันหลอกล่อใจของเรา ให้เรานั้นหลง เอามือไปจับ จนลืมจับเชือกและปล่อยเชือกไป ทำให้ตัวจะล่วงลงไปสู่บ่อไฟนั้นอีก ก็ให้หลับตา จะได้ไม่เห็นสิ่งที่ ยั่วยุ ล่อลวง ลอกหลอกตาหลอกใจนั้น เพราะระหว่างทาง ที่ขึ้นมาจากบ่อ ของกองไฟนั้น ก็จะมี ทั้งสิ่งของสวยงาม ที่มา ล่อ หลอกตาหลอกใจ ของลูกนั้นเยอะแยะมากมาย ซึ่งจะทำให้ลูกนั้น อยากได้มันมาเป็นของลูก จนต้องเอามือนั้นไปจับและปล่อยมือจากเชือก จนต้องล่วงลงไปอีก ลูกทั้งหลาย นอกเหนือจากนั้น มันก็ยังมีแมลงตัวน่าเกลียดน่ากลัว ต่างๆหลอกให้ลูกกลัว แล้วก็ ลืมจับเชือก และในที่สุดก็ต้องตกหล่นไปสู่จุดที่ต่ำลงไปอีกตกไปสู่บ่อแห่งไฟร้อนๆนั้นอีก ลูกทั้งหลายจงจับเชือกนั้นให้แน่นๆและไม่ว่า จะเห็นสิ่งที่สวยงาม หรือสิ่งที่น่ากลัว ให้หลับตาไว้ อย่าไปดูเพราะลูกนี้ ยังไม่มีกำลัง ที่จะเอาชนะมันได้หรอก ลูก ยังเป็นผู้ที่ไต่ขึ้นมา พร้อมกับการจับเชือกเส้นเดียวนั้น ก็คือเชือกแห่งศีล หากลูกนั้น ละเมิดต่อศีลเมื่อไหร่ ก็เหมือนบุคคลที่ปล่อยมือออกจากเชือก และเอามือนั้น ไปจับความสวยความงามก็ดี ไปแตะหรือกลัวสิ่งที่น่ากลัวนั้นก็ดี เปรียบเสมือนบุคคล ที่ตกใจ และก็ปล่อยเชือก หรือเปรียบเสมือนบุคคล ที่ปรารถนาสิ่งของนั้นมากจนยอมปล่อยเชือก และก็ในที่สุดก็ย่อมล่วงลงไป สู่บ่อน้ำร้อนๆไฟร้อนๆนั้นอีกลูกทั้งหลายเอ๋ย จงตั้งสติให้แก่ตนด้วยในแต่ละวัน เราก็หย่อนเชือกลงมาดึงลูกๆทั้งหลายเพื่อให้ขึ้นมาจากบ่อไฟนั้นทุกวันทุกวันขึ้นอยู่กับว่าใครจะไต่เต้าขึ้นมาได้ลูกทั้งหลายเอ๋ยเชือกที่เรายื่นให้นั้นคือศีล เมื่อลูกไม่มีศีลครบ ย่อมที่จะทำให้ลูกนั้นตกหล่นไปสู่บ่อไฟนั้นได้ อย่างแท้และแน่นอน ฉะนั้น แม้มือของลูกจะจับเชือกอยู่ข้างหนึ่งและมืออีกข้างหนึ่งไปแตะดูของสวยงามนั้นก็ดี และกลัวของที่น่ากลัวนั้นเลยเผลอ ปล่อยมือไปข้างหนึ่งก็ดีแต่ลูกอย่าลืมว่าตัวของลูกนี้มันหนักหนอ หากมีมือแค่ข้างเดียวคงจะลั้นตัวของลูกเอาไว้ไม่ได้ต้องพลอยตกลงไป เพราะกำลังของกายลูกทั้งหลาย ลูกอย่าลืมว่า ในร่างกายของมนุษย์เรานี้ก็เต็มไปด้วยองค์ประกอบของ ธาตุต่างๆและก็ยังมีความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนในร่างกายที่ต้องการในทางของการร่วมมีความรักกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ว่าจะเป็นการต้องการอาหารเครื่องนุ่มห่มมีสิ่งต่างๆทั้งหลายที่เป็นกิเลสอันหนักหนอ และยังมีบุคคลที่รักที่เป็นห่วงเช่นลูกภรรยาสามีญาติพี่น้องบุคคลต่างๆทั้งหลายนั้นที่ยังห้อยเต็มตัวเราอีกฉะนั้นลูกทั้งหลายเมื่อครั้งเหล่านั้นจะปีนขึ้นมาให้พ้นจากบ่อแห่งความเร่าร้อนนั้นแล้วให้ลูกจงมีสติจับเชือกนั้นให้แน่นอย่าเผลอปล่อยแม้มือข้างหนึ่งก็จงอย่าปล่อยให้หลุดจากเราไป แล้วลูกค่อยๆปีนป่ายขึ้นมาไต่เต้าขึ้นมา ค่อยๆปีนขึ้นมาเห็นสิ่งที่สวยก็ให้หลับตาเห็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวก็ให้หลับตา หลับตาในณที่นี้ก็คือไม่ให้ดู ไม่ให้รู้ไม่ให้เห็นฉะนั้นกฎข้อห้ามทั้งหลาย จึงเป็นการไม่ให้ดู ละคร ไม่ให้ดูและไม่ให้ฟังเพลงเสียงที่จะกล่อมให้ลูกนั้นเป็นสุขเป็นทุกข์กับมันได้จงปิดตาของลูกนั้นโดยการไม่ดูต่อสิ่งที่จะยั่วยุยั่วยวนใจของลูกจงปิดหูของลูกนั้นไม่ให้ฟังในเสียงที่จะกล่อมลูกให้ไปพลัดพรากไปหลงอยู่จงกระทำเช่นนี้เถิดบุคคลที่จะเดินตามทางที่ถูกต้องอย่างแท้จริงนั้น ย่อมเป็นไปเช่นนี้ หากเรานั้นได้รับการบอกทางชี้ทางเช่นใด จงกระทำเช่นนั้น เพราะหากสมมุติว่า ถ้าลูกจะไปกรุงเทพ แต่เราบอกไปขึ้นรถที่นี่นะ เมื่อไปถึงก็ลงที่นี่ รถเขาก็จะพาเราไป บุคคลที่ไปตามทางที่เราบอก ย่อมถึงกรุงเทพอย่างแน่นอน แต่หากเราบอกว่าไปขึ้นรถคันนี้ สีนี้ เบอร์รถนี้ ที่นี่ แต่ลูกไปถึง ลูกก็ขึ้นรถเช่นเดียวกัน แต่รถคนละคัน รถคันนั้นอาจไปเชียงใหม่ อาจไปพะเยา ไปแพร่ ไปน่าน ไปในที่ไหนๆก็ไม่รู้ แต่ลูกก็ขึ้นรถในท่ารถเดียวกัน และก็ขึ้นรถเช่นเดียวกัน แต่ลูกย่อมไปไม่ถึงกรุงเทพ เพราะลูกนั้นขึ้นรถผิดเบอร์ที่เราบอก ฉะนั้นการที่จะเดินทางถึงปลายทาง ต้องเดินตามรอยของผู้ที่รู้และผู้ที่ชี้ทางเอาไว้ บุคคลผู้บอกทาง หากแม้เขานั้นจะบอกทางเราถูกแล้ว แต่ถ้าเราไม่เดินตามทางที่เขานั้นบอก เราย่อมหลงทางเป็นแน่แท้ ถ้าเขานั้นให้เดินไปข้างหน้า แต่เราถอยหลัง ถ้าเขานั้นให้เลี้ยวซ้าย แต่เราเลี้ยวขวา ถ้าเขานั้นให้เดินต่อ แต่เรานั่งลง ถ้าเขานั้นบอกเราว่าให้วิ่ง แต่เรานอนหลับไม่ยอมขยับตัว ถ้าเขานั้นบอกเราว่าสิ่งนั้นน่ากลัว แต่เราไม่เชื่อ ถ้าเขาบอกเราว่าสิ่งนั้นไม่ควรข้องเกี่ยว แต่เรามักจะข้องเกี่ยว ย่อมแน่นอนว่าเรานั้นไม่มีทางที่จะไปพบในทางที่บุคคลนั้นได้ชี้ทางเราเป็นแน่แท้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย บัดนี้ผู้ชี้ทางก็ได้แก่ศีล ศีลคือป้ายแห่งการบอกทาง ป้ายแรกทางแห่งการไปพระนิพพาน ป้ายที่สองก็คือการบอกแห่งธรรม เมื่อมีธรรม มีธรรมคำสอนกล่อมใจทุกวัน เราก็จะรับความรู้การซึมซับแห่งธรรมนั้นเข้าไปทุกวัน ทุกวัน ทางแห่งการบอกในทางที่ในป้ายที่สามก็อยู่ที่สมาธิ เมื่อมีศีล มีธรรม มีสมาธิแล้ว ป้ายที่สี่ก็คือปัญญา เมื่อเกิดสติปัญญารู้เห็นทันทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ย่อมจะนำพาเราไปสู่จุดมุ่งหมายที่ถูกต้องอย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงเลี้ยวโค้งเดินตามทางเหล่านี้เถิด อย่าได้ละเมิดในทางใดทางหนึ่ง ข้อใดข้อหนึ่งเลย เพราะการที่เรานั้นจะละเมิด ก็เหมือนเลี้ยวเข้าซอยที่เราไม่รู้จัก เมื่อไปแล้วกว่าจะหาทางออกมาเจอ ก็เสียเวลาเยอะแยะมากมาย จงกระทำเช่นนี้กันเถิด แม้การถือศีลนั้นจะเป็นของหนักแต่ก็หนักไม่เท่า การที่ลูกนั้นจะต้องแบกรับภาระการทำมาหากินบ้าง ภาระของภรรยาบ้าง ของสามีบ้าง จิตใจของเขา ความการกระทำของเขา ของบิดา มารดา ของลูก ของทรัพย์สินเงินทองลาภยศสรรเสริญต่างๆทั้งหลายนั้น แบกไว้อย่างนั้น ข้ามภพข้ามชาติ เวียนแล้วตาย ตายแล้วเกิด อยู่อย่างนั้น ก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่ การถือศีลนี้ แม้จะหนักอยู่ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง ก็จะมีการปล่อยและก็วางเอาไว้ เมื่อลูกนั้นปีนขึ้นมา ถึงข้างบนแล้ว เป็นผู้อยู่ในจุดที่สูง มองแค่ลงไปในจุดที่ต่ำ และคอยยื่นเชือก ช่วยเหลือผู้อื่นแล้วนั้น ลูกก็จะได้วางศีลต่างๆนั้นเอาไว้แล้ว แต่การที่ลูกแบกเข้าของทรัพย์สินเงินทอง บุคคลที่รักที่พอใจทั้งหลายนั้นเอาไว้ นั้นลูกต้องแบกอยู่ในกองไฟ และไม่ว่าจะตายแล้วเกิด เกิดแล้วตายอีกกี่ภพกี่ชาติ ลูกก็จะยังแบกมันไว้อยู่อย่างนั้น ไม่รู้จะจบสิ้น ลูกทั้งหลาย จงปีนขึ้นมาเถิด บัดนี้เชือกนั้นได้หย่อนลงไป ให้แก่ลูกทุกคนแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าใครจะปีนขึ้นมาหรือเปล่า หากปีนขึ้นมาแล้ว จะยอมตกลงไปอีกหรือเปล่า จงกระทำเช่นนั้นเถิด บุคคลใดที่ยังไม่ถึง ซึ่งข้างบนบ่อที่ที่ปลอดภัยแล้วย่อมไม่ควรแก่การที่จะหย่อนต่อศีลหย่อนประมาทต่อเชือกที่เรากำลังจับไว้อยู่ย่อมไม่ควรที่จะขยับเท้าหรือปล่อยมือข้างใดข้างหนึ่งเพราะอาจทำให้ตนนั้นตกลงไป แม้ไม่ตกลงไปในกองไฟ ก็จะล่วงลงจากเชือกนั้นต่ำลงไปอีกหนึ่งขั้นกว่าจะปีนขึ้นมาอีกก็เสียเวลาอยู่อย่างนั้นจงรักษาความดีในศีลข้อห้ามต่างๆนี้เอาไว้เถิดแม้จะเป็นศีลข้อห้ามที่ดูแล้วเล็กน้อยแต่ก็สามารถทำให้เรานั้นเสียเวลาและลูกอย่าลืมว่าสิ่งเล็กน้อยก็จะจูนไปหาสิ่งที่มากเมล็ดพืชหนึ่งเมล็ดปลูกลงไปก็จะงอกมาเป็นร้อยเม็ดฉะนั้นลูกเอ๋ยหากเรามองว่าสิ่งนี้เล็กน้อยแต่ถ้าเราละเมิดไป ก็จะทำให้งอกเงยขึ้นมา มากขึ้นมากขึ้นจนเยอะแยะมากมายจนเรานั้นต้องเสื่อมต่อความดีและที่สุดก็จะทำให้เรานั้นล่วงลงไปสู่จุดที่ต่ำได้จงกระทำตนนั้นให้แจ้งในจิตในใจ จงรักษาศีลนั้นเอาไว้ให้เคร่งครัดและจงปฏิบัติเดินตามรอยของเรามาเถิดย่างก้าวนี้มีเอาวางไว้อยู่แล้วย่างก้าวที่หนึ่งคือศีลย่างก้าวที่สองคือธรรมย่างก้าวที่สามจึงเกิดเป็นสมาธิ ย่างก้าวที่สี่จึงเกิดเป็นปัญญาแล้วประตูแห่งนิพพานนั้นยอมเปิดรับจิตของลูกทั้งหลายตลอดกาลตลอดเวลาเมื่อลูกนั้นเดินทางมาถึงจงกระทำเช่นนี้ทุกคนเถิด